5 วิธีพาตัวเองออกจากความเศร้าที่เกิดจากความล้มเหลว ข้อที่ 1 ค่ะ ให้ความหวังกับตัวเอง บอกกับตัวเองว่าเราต้องโชคดีอีก เราต้องกลับไปดีอีก เราต้องมีความหวังที่ดีๆให้กับชีวิตเรา ถ้าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ปิดความหวังดีๆต่างๆ เราเนี่ยจะท้อจะหมดกำลังใจ จะไม่มีแรงที่จะสู้ต่อเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องให้ความหวังกับตัวเองก่อนว่า เดี๋ยวเราต้องกลับมาดีอีกครั้ง เดี๋ยวเราต้องมีพลังอีกครั้ง เดี๋ยวชีวิตเราเนี่ยมันจะต้องกลับมาสมหวังอีกครั้งอย่างแน่นอน หรือสำเร็จอีกครั้งได้อีกแน่นอนค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะนำพาตัวเองออกจากบุคคล หรือสถานที่และสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราทุกข์ใจ เราตกต่ำเราแย่ถ้าอยู่ตรงนั้น ใครก็ตามที่เราอยู่ด้วยแล้วทำชีวิตเราแย่นะคะ หรือสถานที่ตรงไหนที่เราอยู่แล้วมันจดจำแต่เรื่องราวที่ทำให้เกิดความทุกข์เนี่ยเอาตัวเองออกมาค่ะ อย่าไปจมอยู่กับสิ่งตรงนั้นนะคะ ถ้าเรายังจมอยู่กับบุคคลที่ทำให้ชีวิตเราแย่ที่เขาดึงเราลงไปต่ำชีวิตเราจะไม่ดีขึ้นเลยค่ะเพราะฉะนั้นต้องเอาตัวเองออกจากบุคคลที่ทำให้ชีวิตเราแย่ เอาตัวเองออกจากสถานที่หรือสถานการณ์ที่ทำให้จิตใจเรามันทุกข์ทำให้จิตใจเรามันตกต่ำทำให้จิตใจเรารู้สึกว่าเรานึกถึงแต่เรื่องเดิมๆอ่ะที่มันทำให้ชีวิตเราแย่เนี่ยเราต้องนำตัวเองออกจากสถานที่และบุคคลนั้นๆค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เพิ่มปัญญาแสงสว่างแห่งธรรมให้กับตัวเอง เวลาที่ชีวิตเราแย่นะคะ เราไม่รู้หรอกจะไปปรึกษาใคร จะพูดคุยกับใคร และคนที่เราเนี่ยจะไปขอคำปรึกษาเขาจะให้คำปรึกษาที่ถูกต้องหรือไม่ เพราะฉะนั้นปรึกษาผู้ที่มีปัญญาทางธรรมค่ะ เราเปิดธรรมะฟังนะคะ หาธรรมะในเรื่องที่เรากำลังประสบปัญหาเรื่องนั้นอยู่ เปิดฟังทำสมาธิหรือเดินจงกรมก็ได้ค่ะ ให้ปัญญาทางธรรมนำแสงสว่างให้กับเราแล้วเราก็เดินไปค่ะ เดินไปอย่างไรคะ เดินตามเส้นทางชีวิตที่มันถูกต้องด้วยศีลธรรม จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสามารถที่จะดีขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ หากิจกรรมดีๆทำที่ทำให้ตัวเองนะคะ รู้สึกว่ามีความหวังมีกำลังใจที่ชีวิตเราจะดีต่อไปได้ อย่างเช่นนะคะ ข้อที่ 1 ตื่นตอนเช้าไปตักบาตรทำบุญค่ะ อย่างที่ 2 คือโทรศัพท์หาพ่อหาแม่ หาคนที่เขารักเราอย่างแท้จริงนะคะ ให้เขาให้กำลังใจเราทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องสู้เราต้องอยู่ต่อ อย่างที่ 3 คือหาเวลาไปปฏิบัติธรรมไปถือศีลนะคะ ไปฟังธรรมเพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแน่นอนเลยเรามาถูกทิศถูกทางชีวิตเราต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าพลังใจเรามันเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม เปี่ยมไปด้วยความสุข เปี่ยมไปด้วยความสำเร็จที่เรามองว่าเราจะมุ่งหน้าทำให้ชีวิตเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้อีกครั้ง อย่างที่ 5สำคัญที่สุด เราต้องอธิษฐานค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เมื่อเรากระทำกรรมดีแล้วเนี่ยถ้าจิตใจเราเนี่ยมันอธิษฐาน มันจะมีพลังอธิษฐานบารมีค่ะ อธิษฐานว่าสาธุขอให้การกระทำของเรานะ คิดดีทำดีในครั้งนี้เนี่ยส่งผลให้ชีวิตของเรามีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ขอให้เรานะคะ กลับมาโชคดีอีกครั้ง ขอให้เราเจอผู้อุปถัมภ์ค้ำชูชีวิต ขอให้เรานะคะ เจอแต่สิ่งดีๆ ที่นำพาสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตของเรา ให้เรามีพลังชีวิต ให้เรามีพลังจิตพลังใจกำลังที่จะต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จอีกครั้งค่ะ แล้วฟ้าเชื่อว่า 5 ข้อนี้ที่ฟ้าให้นะคะ จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ